ไม่แน่
โอเค
โอเคแล้วก็เดี๋ยวเราจะลง skin tone อ๋อโอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะลง skin tone ก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมี คุณครูเอ๋ย
skin tone ครับ
จะช่วยลงสี
ครับผม skin tone ก่อนลงรองพื้น
ตัว skin tone ก็คือเดี๋ยวเราลงรองพื้น ใครใช้เบอร์ไหน เอ็น สองห้า เอ็น สามศูนย์ ผิวขาวชมพูอมเหลืองได้เลยนะครับ แต่ว่าอันนี้ส่วนใหญ่แล้วเขาจะเป็น character เขาใช่ไหมครับคุณครูครับ
ใช่ค่ะ เป็น character ใครอยากได้แบบผิวสีเข้มสีอ่อนผสมได้เลย
ตัวฟ้า อวตาร แม็กตัวสีอะไรดีครับ หรือว่าที่คุณครูลงมาให้เราโอเคแล้ว
อ๋อผมว่านี้เขาก็สวยของเขาอยู่แล้วนะครับ
ระหว่างนี้ถ้าแฟนๆนะครับท่านไหนต้องการความช่วยเหลือเนาะในการทำงานศิลปะนะครับ เช่นอยากจะถามว่าสีประมาณนี้ผสมยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับยกมือได้เพราะเดี๋ยววันนี้เรามีครูเอ๋ยด้วยนะครับที่ช่วยแล้วก็มีน้องๆ บี ทู เอส ด้วยนะครับที่ช่วยพี่ๆอยู่นะครับ สีไข่ต้องผสมสีอะไรกับสีอะไรครับ
สีไข่นะครับ
สีขาว สีเหลือง แล้วก็สีแดงนิดนึง
ขาวเหลืองแล้วก็สีแดงนิดนึงครับ
ผสมเอาเอาเหลืองกับแดงผสมกันให้มันได้ส้มก่อนแล้วเราค่อยๆเติมขาวเข้าไป
เหลืองกับแดงให้มันได้ส้มก่อนแล้วค่อยๆเติมขาวเข้าไปครับ
เข้าไปนะฮะแต่ว่าถ้าใครได้ยินแล้วว่าสามสีมันยากไป สีที่คุณครูลงมาให้นั้น
ครับ สวยแล้ว ศิลปะไม่มีผิดมีถูกใช่ไหมครับ ครับผม นี่อ่ะฮะ มีแต่ไปทำมาใหม่ครับผม
อันนี้บอกแฟนๆไว้นะครับว่าโควต้าวันนี้เราปั้นมาคนละหนึ่งจำนวน เพราะว่าหนึ่งวันนะครับคุณครูจะปั้นอันนี้ได้แค่ประมาณสามตัวเท่านั้นเองนะครับเพราะว่าเป็นเซรามิกเราต้องใช้ ตอนปั้นต้องรอมันแห้งไปด้วยเลยนะครับเพราะฉะนั้นตัวโควต้ามันจะมีน้อยนิดหนึ่งนะครับ ใครอยากรู้อะไรอีกนะครับต้องผสมน้ำไหมครับคุณตัวสีต้องผสมน้ำไหมครับ เริ่มยากแล้วผสมน้ำน้อยนะ น้อยๆหน่อยนิด
ค่อยๆค่อยๆแบบโยโย่หยอกหยอกอะไรอย่างเงี้ยครับ
ได้
ตั้งใจทำนะทุกคนแล้วเดี๋ยวมาอวดกันว่าใครทำเป็นยังไงบ้างนะครับ
แม็กเริ่มด้วยสีอะไรก่อนครับ
ผมกำลังทำ skin tone ก่อนครับ
โอเค
ได้ครับ
เดี๋ยวจะหาที่ยืนที่ไม่บังกล้องของแฟนๆนะเดี๋ยวจะหาที่แปะตัวเองอยู่ <laughs> สักนิดหนึ่งนะครับ ถ้าสมมุติว่าเดินไปแล้วแบบว่าตัดกล้องใครบังกล้องใครสะกิดบอกได้นะครับ สำหรับ skin tone นะครับ เอาแดงกับเหลืองผสมกันให้ได้ส้มก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยๆเติมขาวลงไปนะครับ ให้เป็น skin tone ที่เราต้องการนะครับ ใครเข้มหน่อยก็ใส่ขาวน้อยหน่อยนะครับ บ้านนี้มาตัวชมพูกรุบน่ารักเชียวนะฮะ แม็กครับ มีมีคนได้ reference แล้ว ขออนุญาตจับ iPad นิดนึงได้ไหมครับ บ้านนี้เขามี reference จากรูปนี้ครับ
ครับ
เหมือนเป๊ะเลย
อ๋อโอ้ยโอ้ยเอาเอาเอาเลยนะครับ
reference นะครับ ใครที่อยากได้
ได้
reference แบบนี้นะครับ เปิดได้ที่ Twitter บี ทู เอส Thailand นะครับ เข้าไปเปิดดูได้นะครับ For the picture in Twitter or X บี ทู เอส Thailand เหมือนเลยอ่ะ ยังไม่ได้เลย
เพิ่งถ่ายเมื่อกี้เลยนะครับ ไอ้รูปรูปรูปที่อัพ Twitter เพิ่งถ่ายเมื่อกี้เลย สู้ๆนะครับ เดี๋ยวจะไปเช็คดูว่าเหมือนแม็กไหม
แล้วแม็กคือ create ท่าเองเลยนะครับสำหรับกิจกรรมในวันนี้นะครับ skin tone สวยแล้วสำหรับบ้านนี้ก็เลยลงกระโปรงเรียบร้อย ส่วนแฟนคลับบ้านนี้นะครับ แม็กระบายหนังสือเสร็จแล้วก็บอกว่าเสร็จแล้วได้ไหม พอแล้วไม่เอาแล้ว อุทาหรณ์นะครับทุกท่านขออนุญาตนะครับ อุทาหรณ์นะครับคำเตือนนะครับ เวลาเคลื่อนย้ายจับตรงเอวไม่ต้องกลัวน้องจักรจี้นะครับ เพราะว่าตอนนี้ มือไปแล้วนะครับหนึ่งท่านนะครับ มีท่านที่มือไปแล้วเรียบร้อยนะครับ แขนหาย เรียบร้อยเดี๋ยวเดี๋ยวหาวิธีซ่อมให้นะครับ เราจะต้องหยอดกาว แม่ครับเมื่อสักครู่มีแฟนข่าวเขาเล่นมุกถึงด้วยฮะอ๋อน้องตั้งใจอยู่แม่จะไปสักทีไปกวน
โอ้ทุกคนตั้งใจมากเลยครับ
ใช่ครับเมื่อสักครู่แฟนคลับที่มือหักเขาบอกว่าไม่ไม่ต้องการกาว
ครับ ครับ เพราะว่า
เดี๋ยวใช้ใจเชื่อม
อ่า <coughs>
Skin tone เรียบร้อยนะครับท่านใด skin tone ยังไม่เรียบร้อยนะครับใครยังลงรองพื้นไม่เสร็จสำหรับคลาส makeup ของเราในวันนี้นะครับเร่งมือนิดนึงนะครับตอนนี้ ตอนระบายจับเอวนะครับ จับเอวข้อเอาไว้เอวหวานของเรา แม่ครับจับเอวยังไงนะครับจับเอวระบายยังไงนะครับ
ไม่ใช่ครับ จับเอวเอ่อตัวตัวเอ่อตัว
อ๋อ โอเค นะครับ
ตุ๊กตาครับเรียกเรียกว่าอะไรนะตัวจับนางกวักครับ จับนางกวักตรงเอวเลยนะครับไม่จักจี้แน่นอนครับ confirm
แฟนๆบางท่านตอนนี้ไปถึงหมวกแล้วนะครับหนูน้อยหมวกแดง เพราะอะไรครับเพราะว่า skin tone ที่ครูลงมาให้นั้น สวย โอ้ยบ้านนี้ลงรองพื้นเบอร์ ศูนย์ศูนย์ ส่วนบ้านนี้เบอร์ ศูนย์จุดห้า สวยแล้วสวยแล้วครับ อ่า มี reference นะครับบางคนเล่นง่ายนะครับเนี่ย reference เป็นเทเลทับบี้ แก้วเทเลทับบี้จริงดิ และไม่ได้คนเดียวด้วยนะครับนั่งข้างกัน reference เดียวกันก็คือเทเลทับบี้ ไหนบ้านไหนน่ากิน อุ้ย มีอีกหนึ่ง reference แอบแอบยืนโทรศัพท์แป๊บนึงได้ไหมครับ แม่ครับมีหนึ่ง reference ครับที่แฟนคลับเตรียมมาให้นะครับวันนี้นะฮะ อีกหนึ่ง reference นะ ครับ
The Mask เหรอครับ The Mask ครับ ว้าว
เหมือนเลยยังไม่ได้ลงเลย
โอเค ครับ ข้างล่างนี่เดี๋ยวใส่เสื้อนะ โอเค
อันนี้ skin tone ที่ลงไปนะครับก็คือ reference จาก สีปกติที่คุณครูลงลงมา โอเค match เรียบร้อยไหมครับ skin tone โอเค เรียบร้อยไหมครับ skin tone โอเคแม่โชว์ skin tone ให้กับแฟนๆดูนิดนึงครับวันนี้นะฮะตอนนี้น้องนะครับลงรองพื้นเรียบร้อยแล้วนะคะแฟนๆท่านใดยังลงรองพื้นไม่เรียบร้อยไหมฮะ
ครับนี่ผมรองพื้นแล้วนะ เดี๋ยวต่อไปคอนซีลเลอร์กรีดตานิดนึงก็น่าจะได้แล้ว ครับ สู้ๆนะทุกคนเดี๋ยวแม็กจะลงไปดูนะ แต่ตอนนี้แม็กขอทำแป๊บนึง
ใครติดปัญหาอะไรนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการผสมสีต่างๆนะครับยกมือได้นะครับ ยก ยกมือไหมครับ ต้องการความช่วยเหลือไหมครับ ส่วนบ้านนี้ มาส้มแบบนี้ reference ของเราคือ คือ ไม่มี reference นี่แหละครับคืองานศิลปะที่แท้จริง แม่มีคำแนะนำให้แฟนๆไหมครับในเรื่องของการลงรองพื้นต่างๆมีทริคไหมมีทริคไหม
อ่า เพิ่งเพิ่งรู้เมื่อกี้เลยครับเวลาเวลาระบายสีเราต้องเหมือนกับปาดบนลงล่างหรือว่าล่างขึ้นบนก็ได้แต่ว่าในทิศทางเดียวกันครับจะทำให้มัน smooth กว่าใช่ครับ
อ๋อ บางคนวนเลยอย่างเมื่อกี้
ผมก็วนเลยครับตอนแรกผมก็โดน สั่งสอนมาเหมือนกันครับผมก็เลยมา
ตอนนี้แม็กกำลังทำอะไรอยู่ครับลงเสื้อเหรอครับเสื้อนะครับ บางคนเริ่มทาบลัชออน บล็อกตาน้ำเงินปากแดงก็มา กรุบมาก อ่า เจ็บเจ็บไหมคะ โอเค ตัวสีไม่ต้องผสมน้ำเยอะนะครับเพราะว่าไม่อย่างนั้นเนื้อสีมันจะ จางนิดนึงนะครับ โอเควิธีการผสมครับเสื้อสียีนนะครับสำหรับแฟนๆที่วันนี้มี reference เป็นน้องที่แต่งตัวมาวันนี้นะครับคุณครูผสมสีอะไรกับสีอะไรครับ
สีขาวน้ำเงินแล้วก็ดำนิดหน่อยค่ะ
ก็จะได้เสื้อยีนนะครับที่ใส่มาวันนี้นะครับ ตอนนี้นะครับแม็กกำลังลงเสื้อยืดนะครับสีขาวนะครับ แฟนๆท่านใดติดปัญหานะครับในการทำไม่ว่าจะเป็นการผสมสีนะครับหรือว่าสีมันจางเกินไปสีหมดนะครับแจ้งได้นะครับแล้วก็เดี๋ยวหลังจากที่เราระบายนะครับทุกอย่างเรียบร้อยแล้วสีแห้งแล้วเดี๋ยววันนี้เรามีสีพิเศษให้เป็นสีเงินกับสีทองนะครับสำหรับการลงรายละเอียดนะครับแต่ว่าสามารถเลือกได้หนึ่งสีว่าเราจะกวักเงินหรือเราจะกวักทองแต่ว่าช่วงนี้ทองสี่หมื่นแล้วแนะนำว่าเป็นสีทองนะครับ ผมเริ่มมา เริ่มละ โฟกัส โฟกัสเวอร์ ใครอยากได้คำแนะนำนะครับอยากให้ครูครูนะครับช่วยแบบว่าร่างเสื้อไว้ให้ก่อนหรืออะไรก็คือสามารถได้นะครับ ร่างเสื้อให้หน่อยค่ะ
ใครมีคำถามยกมือมาถามได้เลยนะครับ
เดี๋ยวเราเป็นมาเดินให้มีใครยกมือไหมฮะ
ใช่ ครับ
มีคนสบตา
ครับ
ขอความช่วยเหลือ ถามว่า
ขอความช่วยเหลือขอคำแนะนำอ๋อ
ขอแบบคุณครูมาอยู่ตรงนี้เลยได้ไหมคะ
อะไรนะครับ ให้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 แบบผมเหรอ
อ๋ออยากจะยืมแบบคุณคร
อย่ายืมแบบอ๋อให้แมวอยู่นู้นอืม
ู แม็กรอเสื้อแห้งอยู่ใช่ไหมครับ
ได้ครับเดี๋ยวก็
เดินลงมานิดนึงแม็กมีแฟนๆเขาบอกว่าอยากให้พี่แม็กลงมาตรงนี้อะไรอย่างงี
จริงเหรอ ได้ครับ
้
ได้สิครับ
นี
ไหนขอเดิ่นไปชมหน่อย
เดี๋ยวมาดูตรวจผลงานไม่ว่าจะเป็นเทลีทับบี้เอ่ย สิงโต ก็มีนะแถวนี้นะครับ
เริ่มจากตรงไหนดีครับ
เดี๋ยวเริ่มจากโต๊ะหนึ่งก็ได้ครับแต่ก็เดี๋ยวค่อยๆเดินไปก็ได้ฮะเดี๋ยวลองนี้ก่อน ระหว่างนี้บังกล้องใครนะครับสกิดบอกได้นะครับ
อ่ะ อะไรนะ ไหน ใส่ชุดอะไรดีใส่เดรสไหม เดรสแบบชุดราตรี แบบว่ามีกากเพชรยิบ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  ไหนไหน นะครับไหนขอดูหน่อยครับ ซูชิ
ล่าสุดนางกวักเป็นซูชิไปซะแล้ว
อ๋อ อันนี้คือลงทั้งตัวสีสีสีส้มใช่ไหมครับ
reference จากปลาส้ม แซลมอนก็มา
สีอะไร โอเคอุ๊ยสวยอยู่อันนี้หมวกแดงเหรอครับ สวยอยู่สวยสวยครับ
สวยอยู่เท่ากับ
หมวกแดง โอ้ยสี
เท่ากับสวยมาก
เดี๋ยวโอเคสู้ๆนะครับไหนขอเช็คซิโอ้ Mister Rainbow รัติการโอเคครับ
เดี๋ยวแม็กเห็น reference แต่ละคนแล้วเดี๋ยวตกใจนะฮะ
ได้ครับ อุ้ยมีไฮไลท์ผมด้วย ใช่ไหมครับ อ๋อที่คาดผม โอเค โอเคครับไม่ไม่สวยครับสวยอุ้ย
วันหลังเดี๋ยวเราแอบกระซิบกันไว้ก่อนก็ดีนะฮะ
ครับผมใช่ไหน โอ้โอ้ เอ่อ a blue dress โอเคโอเคโอ้ nice nice สู้ๆเช็ค โอ้ตั้งใจมากเลยนะ สู้ๆนะไหนขอดูหน่อย อ๋ออยากได้สีเขียว
เขียวเหนียวซับ
หมดเหรอ อันนี้อยากได้สีคนนี้อยากได้สีเขียวครับสีเขียวสีเขียวหมดครับ
อยากขอขอสีเขียวนิดนึงคุณครูครับเดี๋ยวช่วยช่วยสีเขียวพี่คุณพี่ท่านสีเสื้อสีชมพูนิดนึงครับ
ไหนครับอุ้ย อุ้ย ไหน อ๋อชุดสีฟ้าทั้งตัวเลยเหรออุ้ย สวยจัง เดี๋ยวนะ ไปขอเช็คก่อน